คลิปนี้เราจะมาตอบคำถามนะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยเกี่ยวกับตัวเทมเป้ของเรา คำถามแรก ทอดครับ เราใช้เครื่องจักรทอดเนาะ แล้วเครื่องจักรเนี่ยมันจะทอดแต่ละแผ่นเนาะ ก็จะได้ความร้อนที่เท่ากัน ซึ่งพอได้ความร้อนเท่ากันเนี่ยก็สังเกตได้ว่ามันจะไม่มีตรงไหนที่แบบไหม้หรืออะไร มันก็จะแบบกรอบเท่ากันหมดทุกแผ่น น้ำมันที่เราใช้ก็เป็นคาโนล่า ซึ่งก็มีจุดเกิดควันที่สูง เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีการใส่ในเครื่องสลับน้ำมันเรียบร้อยครับ ต้องทานในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ ตัวนี้นะครับในหนึ่งกล่องเนี่ยหกสิบกรัมเนี่ยก็จะมีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด กรัมครับ มีสองครับเป็น original แล้วก็เป็นรสชาติรวมถั่วห้าสี ถั่วห้าสีนะครับ เราก็จะใช้ถั่วถั่วถั่วดำคือนัว ถั่วเหลือง ถั่วขาว แล้วก็ถั่วแดง รวมถั่วห้าสีเข้าด้วยกันนะครับ มันก็จะนัวอร่อย กรอบๆเราซีลไว้อย่างดีเลยนะครับ ลูกค้านะที่ซื้อไปแล้วแบบทานไม่หมดในครั้งเดียวนะ เราแกะฝาแล้วเนี่ย เราก็แค่ปิดฝาธรรมดาเก็บไว้ ได้ยินเสียงไหมครับ ตอนนี้นะครับมีทุกสาขาที่โอกระจูหรือว่าสั่งผ่านไลฟ์และออนไลน์ ใครที่ลองแล้วนะครับ ชอบรสไหน original หรือว่ารวมถั่วห้าสี คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ